สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผู้หญิงต้องแกร่งนะคะ มาดูนะคะ เช้านี้นะคะ ได้อะไรมาทานนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงวันนี้นะคะ ถึงเป็นวันหยุดเนาะ ก็เลยตื่นสายนิดนึง แล้วเมื่อคืนนี้ก็หลับดึกด้วยนะคะ ก็ไปร้องเพลงนะคะ ดูเสียงเสียง <laughs> เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ ยิ่งไปใหญ่เลยนะคะ ก็เช้านี้นะคะ ได้กาแฟดำนะคะ กาแฟดำของเซเว่นค่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ชอบกิน เออไม่รู้เนาะ อาจจะถูกกับรสชาติที่เรากินนะคะ ไม่ได้เข้มข้นเกินไปนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อเมริกาโน่ใช่ไหมคะ <laughs> แล้วก็จะได้ข้าวผัดปูค่ะมาให้ลูกชายนะคะ ข้าวผัดปูมาให้ลูกชาย แล้วก็ตัวนี้ด้วยค่ะ คาโบนาร่านะคะ คาโบนาร่าสปาเกตตี้ อ๋อ สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ เรียกผิดนะคะ แล้วหนูก็ได้แซนด์วิชนะคะ อบร้อนเนาะ ก็เป็นเนี่ยค่ะ มาชิ้นหนึ่งนะคะ ได้กาแฟมาแก้วหนึ่ง แล้วได้ขนมปังนี่มาชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ อยากลองค่ะ ยังไม่เคยลองกินเลย เป็นอะไรนะ เขาบอกเป็นนมเปรี้ยวโยเกิร์ตพร้อมดื่ม วันนี้จะลองทานดูค่ะ ก็เนาะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์แล้วก็จะนั่งทานกาแฟก่อนนะคะ <laughs> นั่งทานกาแฟกับแซนด์วิชนะคะ แล้วก็ เช้านี้ของหนูในส่วนของหนูน่าจะเท่านี้นะคะ แล้วก็จะมีทุเรียนอยู่ในตู้เย็นนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวก็กินหลังกาแฟนะคะ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหนูด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ